ติ่งหนึ่งก็เอาเหรอ <laughs> โอ้ยลงไปเลยไป ดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมตอกรองเท้านั่นเอง <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่เก่ามากแล้วนะคะทุกคน และทีนี้ชินก็อยากเล่นนั่นเอง <laughs> ก็เลยเอามาให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้เขาก็จะสอนนะคะว่าแบบเกมเขา เล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็คือให้เราต่อรองเท้าส้นสูงนั่นแหละค่ะ ถ้าต่อรองเท้าส้นสูงได้ดีก็จะผ่านได้เงินนั่นเอง แต่ว่าถ้าต่อไม่ดีก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น นั่นแหละนะคะ <laughs> คุณนะคะ ไม่ทราบว่าช่วยต่อรองเท้าโอหนูคะ ถ้าซื้อส้นตึกมาขนาดนี้นะลูก มีเวลาด้วย อะ แล้วคลิกตรงไหนเหรอ ตอกส้น เอ้ย เอ้ย โอ้คู่แรกก็ยังง่ายๆนะคะทุกคนสบายบือ
Later.
คุณเดียนมีปัญหารองเท้ามากเลยค่ะ ช่วยตอกรองเท้าออกให้หน่อย ยังพูดไม่ทันเสร็จเลย เอ้ย คุณเธอ ถ้าจะ โอ้ย คือมันสามารถตอกกลับได้นะคะทุกคนคะ แต่ว่าต้องตอกดีๆนะ ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าซื้อรองเท้าส้นสูงมา แต่ให้มาตอกรองเท้าออกเพื่ออะไร ที่นี่ร้อนมากเลยใส่ส้นสูงมันโดนแดดไวไปนะคะ มีแต่ผู้หญิง ก็ <laughs> ชิปแล้วชิป จะ กูโอ้ยคุณเธอคุณ ชินว่าชินต้องไปตัดแว่นแล้วแหละนะ ถ้าชินจะตอกมันขนาดนี้ เอ้ย ลงไปสิลูก ลงไปเตี้ยๆหน่อย รองเท้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันยาวตรงกลางเนี่ยฮะ อ้าวนางหนูมาอีกแล้วเหรอลูก ให้ตอกรองเท้าอีกแล้วใช่ไหม มาจัดมาเลยลูก วัดทุกคนค่ะ มันต้องใช้ความในการแบบว่า ค้อนมันก็อันนิดนึงอะนะลูก ต้องใช้แรงหน่อยนะ ไอ้ยะ อาจจะ ความไวแสง ยิ่งตอกมันยิ่งไวขึ้นด้วยนะคะทุกคนนะคะ เวลามันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ย
A few moments later.
โอ้ยเย้ช่วยตอกรองเท้าส้นสูงให้เดียนหน่อยได้ไหมคะ <laughs> โอ้โห เล็กขนาดนี้อย่าตอกเลยลูก หักมันทิ้งเลยก็ได้นะ
Oh yeah.
แปบ โอเค <laughs> เอ๊ะ อะไรหรอ ทำไมร้องไห้มาแบบนี้อะลูก เกิดอะไรขึ้นคะ ซื้อใหม่อ่ะง่ายกว่านะฉันว่านะถ้ารองเท้ามันจะแหกขนาดนั้นอ่ะนะ <laughs> บาย อย่าบอกนะร้องแบบนี้เอาอีกแล้วใช่ไหม อ้าว ข้างล่างมันยากนะก็ทำข้างบนก็แล้วกันนอในที่สุด แม่ก็ทำสำเร็จแล้วลูก ในที่สุด ดิฉันก็ทำสำเร็จนี่ double hit สวยไหมล่ะ วิเจ้าหญิงเหรอโอ้โหรองเท้าเลยสวยจังเลยค่ะคุณเธอค่ะ ยัง ทุกคนยัง
5 minutes later.
<laughs> ติ่งหนึ่งก็เอาเหรอ ติ่ง <laughs> โอ้ยลงไปเลยไป <laughs> ที่เหนื่อยกับการทำส้นรองเท้าให้คุณเธอมากเลยอะ มันมีค่า มันจะ ยากมากใช่ไหม32วิอันสุดท้ายมึงก็เอาเหรออันสุดท้ายมึงยังเอาอีกเหรอ ทุกคน มันหากินจะไม่เหลือมันให้เงินชินมา 2,080 บาทสรุปเล่นมาทั้งเกมนี่คือได้เงินมาแค่ 2,080 800 เยนใช่ปะ สนุกกันไหมเอ่ย ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรากันเนาะ ใครอยากเห็นชินเล่นเกมแนวๆนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ชินจะรออ่านเนาะ แต่ละวันนี้ก็ ชินจะไปตอกเท้าพวกนางต่อให้หมดเอ้ยมันนี่นางตัวดี